แล้วค่ะแต่วันนี้กงยาวนานวันนี้พิเศษเพามีมีแบบใช่เป็นคนเดียวมันเหงามันนานหลายปีตอนนี้ก็มีน้องชายที่น่ารักมากๆ่ะมาเป็นแบบพรีเซนเตอร์ด้วยกันค่ะก็คือน้องเจเป็นยังไงบ้างได้ทำงานกับน้องชายเราเนี่ยน่ารักมากๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้แพลนพาขึ้นเยอะมากค่ะลุกมิกอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเรารู้ใช่ไหมว่าน้องแบบว่าชอบเราเป็นแบบ เคยเจอเขาค่ะเขาไม่บอกค่ะว่าเคยดูสมัยอุบัติเหตุเขายัง <laughs> ก็ไม่นานเท่าไหร่ไม่นานเนาะน่าจะเป็นเออ่ปีที่สองปีที่แล้วทีนี้มันเหมือนสันฝันเหมือนกันสันฝันไอเจมหรือเปล่าไม่หรอกเพราะว่าเต้ยก็เป็นแฟน,แฟนของแฟนคลับของเจม,มด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าติดตามเพลง เราไต้รู้สึกว่าเขาเป็นศิลปินที่มีคุณภาพมากๆเราก็ดีใจมากๆที่ได้เข้ามาอยู่ใน b i ว l ลย y Family ด้วยกันเออเพราะมีเสียหักการไหมคะทำงานกับเราราะว่าแค่แรกๆค่ะตอนนี้เริ่มแบบเริ่มเริ่มซูนแล้ซูดเริ่มตต่อปากต่อคำเรียกคะตอนนี้เขาก็ตอบปักต่อคำเลยใช่ใช่เริ่มเริ่มได้แล้วค่ะละลายไปเรียบร้อยแล้วพฤติกรรมค่ะแล้วมันดียังไงคะเนี่ยนีเหรอคะดีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาบล็อกสุดทุกทางเลยแว่า จริงๆไปเชื่อว่าคนไทยรู้อยู่แล้วว่าบิอเลดียังไงก็กันน้ำกันเหงื่อกันแบบกันแดดได้ดีมากๆค่ะแล้วก็เขามีอินโนเวชันที่แบบพัฒนาอยู่ตลอดเวลาค่ะก็มั่นใจได้แน่นอนว่าบิอเลก็คือเป็นทีมกันแดดที่ดีมากๆๆระกันตัจากเราที่10ปีที่ผ่านมาเขาพัฒนามาเรื่อยๆใช่ค่ะ10ปีที่ผ่านมาก็จริงๆคือเขามีบัอินโนเวชัน กับหลากหลายส่วนในร่างกายมากๆคือทั้งตัวหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีแบบสเปรย์มีนู่นนี่หลายอย่างมากๆก็การันตีได้ค่ะเพราะว่าเป็นมาส10ปีแล้วใช้มาส10ปีแล้วเออฝากไปค่ะด้วยค่ะค่ะก็ฝากสำหรับอ i o Le UV ด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว UV Aqua Rich ค่ะก็บางเบากันน้ำกันเหงื่อได้ในน้ำโอเคนานจะีนานมากค่ะตื่นเต้นนะคะเป็นไงบ้างพี่ถึงนันนี่ ไปมาหลายที่มาค่ะไปใช้ชีวิตมาค่ะเป็นไงบ้างได้ไปใช้ชีวิตได้อะไรกลับมาบ้างแฮปปี้มากเพราะว่าจริงๆไปถ่ายหนักก็ถ่ายซีรีส์ปีที่แล้วแล้วก็เหมือนแบบแน่นมากๆอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นได้เวลาก็ไปเที่ยวเลยค่ะก็ไปต่างประเทศมาแบบเป็นเดือนเหมือนกันไปไปอ่าไปกับเพื่อนค่ะเป็นคนมีเพื่อน การไปเที่ยวคนเดียวแล้วอ๋อแต่จริงๆเพิ่งไปเที่ยวคนเดียวมาคะ่ะเพิ่งไปกระบ,บี่มาออใช่ก็แฮปปี้ดีอ่ะอย่างช่วงที่ผ่านมาไปมากี่ที่กี่พอจะแบบเล่าได้ไปกี่ประเทศเออที่เ,ออเราไปเป,เป็นเดือนเนี่ยจริงๆมีช่วงที่ไปแฟชั่นวีคใช่ไหมคะของ p พดด้ก็ไปไปมิลานคะ่ะไปโดโลมไมทก็คืออิตาลีมีไปฝรั่งเศสค่ะแล้วก็มีไปสเปน ก็บินกลับมาไปภูเก็ตแล้วก็ไปกระบี่ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่งบินกลับมาเพื่อมางานนี้เลยอลาวอลาวอยู่นะไปไเปรอบโลกค่ะไปได้อีกนะคะแต่ยังรับงานอยู่ใครเนี่ยเป็นเหมือนเป็นช่วงละลายซรัพเหมือนกันนะพี่เตยละลายอยู่ค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรอะค่ะเพราะว่าเตยรู้สึกว่าเตยทำงานมาเยอะมากๆแล้วแล้วก็ สำหรับตอนนี้นะเตยอินการที่แบบโอเคเราสามารถแบ่งเวลาให้กับตัวเองได้ด้วยมันมีช่วงที่แบบเออเราเฮลตี้ได้ด้วยเราแบบมีไมโครเนสได้ด้วยการนอนการแบบการตื่นการกินอะไรเงี้ยคือสําคัญสาหรับเตยมากๆแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราบรรลางงานกับชีวิตส่วนตัวได้ดีขึ้นกว่าเติเราได้แฮปปี้มากๆรู้สึกว่าเออเราเราทำงานที่เรารู้สึกว่าแบบเราเพราะว่า การทำงานตรงนี้มันใช้ energy เยอะมากๆค่ะแล้วเต้ยก็ตั้งใจทำทุกงานทีนี้มันเหมือนกับพอเรามีงานล็อกก็เต็มทีค่ะพอเรามีช่วงจังหวะที่แบบเราจริงๆก็คือล็อกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปพักด้วยเหมือนกันอือตอนนี้ก็กลับบ้านทำงานรับงานมากกว่าเดิมถ้าเหลือะไรเอาแบบพอดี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 ใช่ใช่มันเป็นโที่แบบแบบรับงานที่เรารู้สึกว่าเราจะ สามารถพุ่มเอเนอร์จีของเราให้ได้เต็มที่แล้วก็ผลงานออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นจุดที่เราแบบสามารถดูแลตัวเองแล้วก็งานต่างๆที่เข้ามาได้ดีขึ้นด้วยแบบใช่ต้รู้สึกแฮปปี้กับช่วงนี้มากๆเลยเพราะว่าเราเหมือนกับบาลานซ์งานได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าวิ่งไล่งทำงานทำงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าเอ้ย มันทำงานอย่างเดียวแล้วถ้าสุขภาพใจสุขภาพกายเพราะว่าการเป็นนักแสดงมันก็ใช้อินเนอร์ใช้อะไรอย่างเยอะอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องบาลานซ์รวยอะไรแต่ว่าช่วงมีกินอิ่มตอนหลับสุดๆนอนหลับสบายมากหน้าเด็กลงลื่นยเไม่มีนาฬิกาปุ๊บดีจังเลยจะทำยังไงหน้าเด็กลงเรื่อยเรืไอยไม่ได้หรอเวลาเปลี่ยวเลยเขาสามารถพูดไปขายของได้แน่นอนค่ะ ด้วยความที่เราแบบเป็นคนตัวเล็กด้วยอะไรเงี้ยคะ่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะ่นจะแบบเออให้สิ่งนี้มาก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็จริงๆก็ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะกินนงกินน้ำช่วงนี้ก็เริ่มออกกำลังกาย<อ>กินให้มันดีอ,อะไรเงี้ยลดแบบความหวาน<อ>ลดลดแป้งลดอะไรแต่ว่าไม่ได้แบบจนมาลดน้ำหนักอะไรเข<ๆ>้าใจว่าไม่ต้องลดแล้ว บอแต่เด็กอีกเขาคือผมสั้นไงจริงจริงตัดผมไม่ได้รู้สึกว่ามันสั้นมันเด็กลงเด็กลงนะเด็กลงจริงจริงไม่ได้รู้สึกว่าเด็กนะทำไมเราเปลี่ยนลุคเป็นสาวผมสั้นเลยก็ไปไปแฟชั่นวีคค่ะไปของพาด้าแล้วชุดอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนกับเราเลือกอะไรเงี้ยมันก็เหมาะกับผมสั้นพอดีก็ตัดชิปเลยเลือกที่ตัดเลยจริงๆมันก็เป็นแบบจริงๆอยากตัดอยู่แล้วค่ะ ก็หาค่ะถ้าตัดยังไงพีอ๋องานนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตัดที่น้มุนเลยตัดทีี่นมุนเลยใช่ค่ะไัดใ้ช่างไทยด้วยเขาช่างไทยค่ะที่ที่ไปด้วยกันแต่ว่าจริงๆแพนไว้ว่าจะตัดตั้งแต่ที่แบบเห็นชุดแล้วว่าเออลุกมันจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยพีเซนเตอร์ผมที่ติดต่อมาก็วันตัวเดี๋ยวแต่ผมแต่ว่าชุดไปลงปลาด้ามันก็มีความแซ่บความอะไรนิงแ ปกตินะข้างข้างบนมีชิดมากแบบข้างล่างไรข้างล่างล่ะข้างล่างเอ็นอยู่เอ็นอยู่นิดนึงข้างล่างเรียกว่าหนาวเลยเป็นไงบ้างกับช่วงนั้นเห็นเปผลแปลกไปเออก็เข้าไปดูบ้างค่ะแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็สำหรับเต้ยนะสนุกได้ได้เห็นคนแบบพูดแบบอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเต้ยรู้สึกว่าแฟชั่นมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เหมือนแบบ แล้วแต่นานาจิตตาอะไรงเงี้ยแต่สำหรับเต้ยเไปตรงนั้นก็รู้สึกเอ j นจอยแล้วก็สนุกมากๆคือเราก็รู้สมบัติเราโอเคเราเปิดร้านกับเขาเปิดค่ะสนุกแล้อยากลองเปลี่ยนอะไรบ้างใช่ค่ะเพราะว่าปีที่แล้วก็ไปเป็นชุดสีดำไปเลยปีนี้ก็เลยเหมือนอยากคือจริงๆมันก็จะมีเซเลคชั่นมาอะไรยเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆชุดนี้ได้เป็นชุดสุดท้ายเลยหมายถึงว่าเราลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันสนุกอะไรเงี้ยก็เลยไปด้วยชุมนุมด้านล่างด้านล่างด้านล่างมันหนาวไปแล้วด้านบนมันก็หนาวจะมีใครไปแฟชั่นวีคใส่กางเกงตัวเดียวจริงจริงเราเป็น experience คอมเมนต์ โ <Okay>, อเคแฮปปี้ใชแต่ว่าเมไม่สู้ค่ะไม,ไม่ได้อา่ <c oughs> <c oughs> อานออ่าแต่ก็ <c oughs> ร,รู้สึกว่าเราเอนจนะตรงนั้นแล้วอะไเยเราลิฟ์ the ตรงนั้นดีกว่าอะไรก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียความมั่นใจเวลาปนจอพิจารณอะไรหมถามว่าเสียความมั่นใจไหมไม่นะคะไม่ไม่เสียค่ะรู้สึกว่า สนุกแต่มันก็จะมีความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตัวเองนั้นในการไปอะไรเงี้ยว่าอุ้ยเราจะไปแล้วเราจะทาอะไรใหม่ๆออกมาได้อีกมีลุคอะไรใหม่ๆอย่างแบบอ,อยากจะสนุกอีกอะไรเงี้ยค่ะกับทีแสดงว่าน่าคนจะเซ็กซี่กว่าดิมไม่ไม่ได้มาเซ็กซี่เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ได้ดูเซ็กซี่อยู่แล้วค่หรือว่าเป็นเวแบบชาเลนจ์ายใช่สนุกสนุกเป็นแฟชั่นค่ะ Welcome, Welcome to Star, to Star Society! Society.